ครับต่อมุกต่อมุก
เสาเลยนะ
ต่อมุกครับ
เสามุก
ต่อมุกนี่ ยื่นสักเม็ดสองเม็ด
เมตรสองเมตร
ของหวานมาอีกแล้วนะครับผม ตันตันตันเนี่ยกับตัน ตันกับตัน แจ๋ว วันนี้แจ๋วอยู่ลุงวันนี้แจ๋วอยู่
วางนี้วางนี่ วางตำแหน่งนี้มันเลย
วันนี้แจ๋วอยู่วันนี้
จับระดับแล้วก็เทพื้นไง จับระดับเทโคนเสาก่อน
เพิ่นถามหาลุงเลยเนาะ
ฮะ
เพิ่นถามหาลุง
ใครทำ
พนักงาน
ทำตอนไหนวะ
เพิ่นมาเฮ็ดหยังอะนะ เอาเนาะเดี๋ยวนี้ครับรถไปจอด
เอาเข้าหรือเก่าแล้ว
เดี๋ยวเราต้องออกให้เรียบร้อย
เสาเสา เสา พี่กัปตันอวยหัวเสาให้หน่อย อวยหัวเสาให้หน่อย ใช่ครับ <laughs> มือกับข้าซองเอา รู้จักไหมอวยนะ
หักเลย
อวยนั่นแหละอวยมาอย่างนี้แหละเออ เกือบเนาะ เออนี่แหละมันยังบ่มันยังบ่แหย่มันยังยางง่าย ฮะ เพิ่นว่าบ่
อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อพี่ทางสิทางยังนั่งเลย
ถ้าลงอีกมันสิพอดีเลย มัน
ก็จะเดินง่ายหน่อยฝนตกมาแล้วก็จะไม่ได้เหยียบโคลนเนาะ เออคนขี่มอไซค์มาเขาบอกแล้ว
โอ้
ของจริง
โหขี่มอไซค์มาป่ะ
ยี่สิบโลเองไม่ว่า
ใกล้ๆเนาะ
ของแท้ตัวนี้
ของจริง
ไม่ย่านฝนเลย
สิบแปดลักกการะยะอยู่
ก็ฝนตกเองเลยเนี่ย
ฝนตกเขาแว่เหรอเว้ย
<laughs>
มืดมองแว่อยู่แว่หมดเลย
ต่อกลางทางก็แล้วนะ
ฝนตกก็เขาแวะน้ำบนนั่นแหละ
ฝนตกกับบักบัวหรอกมา แต่ฟ้าไม่เป็นฝน
นี่ครับโครงการใหม่เนาะ
รู้สึกไกลอยู่บ่
อยู่บ้านม่วงครับ
มันม่วง
เก้ากิโล
โอ้ก็ไม่ไกลเนาะ
ไปครั้งแรกนะไกลอยู่พี่แต่เที่ยวห้าหกรอบแล้วใกล้เลยป่ะเนี่ย
จำโค้งได้
อืมป้าแตนบอกเอ้าถึงแล้วเหรอเมื่อกี้ แต่นั่งตัดคลิปยังไม่เสร็จเลยถึงแล้ว
เออรอมึงแล้ว
ด้านหน้านะครับหนึ่งสองสามสี่ วันนี้ขึ้นเสาน่าจะเสร็จ
ก็ balance กันเลยวะ สีน้ำเงินสีกับสี บวกสีส้ม มาอีกแค่นี้คน
ค่ะมีปากบ่ค่ะ
ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
เบิดแล้ว แล้วมันก็ไกลบ่ มันเย็นอยู่ดอกมันมันนั่นอยู่ดอก มันขึ้นอยู่
ว่างไว้ก่อนแล้วเขา
ขึ้นอยู่ ก็เปลือง
บ่แหลมเลยสิ
ไอ้ตัวใดเลขนะมันไอ้ตัวใดบอกมา เป็นยังไงบ้าง
มาม่าท้องเสีย
ไป ซื้อไอ้ขนมเซเว่นมาให้น้องกินขึ้นมีใส่ก็
กินพี่ชัยว่ากินไรพี่ชัยกินอะไร ไปซื้อเซเว่นข้าวหมกไก่แล้วนะ เออมีหลักฐานเยอะว่ากินอะไรนะ
พอเขาพอ พอออกอีกพอออกอีก
อ้าวมันจะล่มหมดแล้วนะ
โอ้
เอาตะคุ่มแก้วอยู่บ่ เอาตะไคร้มาใส่เอา มันบ่จะล่มโป่งเนาะ เอาเอาเอาตะไคร้ลวดมาออกมาบ่ เอาพวกพ่อนี่กัน มายังเขาแล้วก็ลวดมาออกมันทั่ว มันต้องโล่ง
ตำรวจต้องเอาตะไคร้เล็ก
ตะไคร้เล็ก
ตะไคร้เล็กปลดออกอยู่งั้นน่ะ แมนตัวเขาปลดออกจาก
ตะไคร้เล็กมาออกมา เขาก็ถึงจังหน่อยนึง
แมน
อ้อม อ้อมเอาแล้ว ไม่ต้องระบาย
เอาทุกคน ก็บอกนี่วะ กันไปหอด
กูแต่ว่าจังไงล่ะ ว่าใส่มา
เอา
โอ้ยหมอก็บ่ยากแล้ว
มันได้เขา
ใส่รถแล้วนี่ทานใหม่
เอาจะก้อนประมาณสักประมาณสักเอวนี่ ก้อน
ห้อยได้หมดเลย
ขี่มอไซค์มาผมได้
ใส่เป็นแนวนี้นะห้อยได้หมดเลย ห้อยหาหม้อ จะห้วยกี่หม้อ
นี่ครับอัปเดตล่าสุดเนาะ ปู่ผ่องก็มานะปู่ผ่อง ใส่หมวกจิมมี่เรื่องจริงครับปู่ผ่อง
ปูนเหนียวนะพี่น้องปูนเหนียว ปูนเหลวปูนเหลวพี่แอน เอาแล้วทีนี้งานเข้า งานเข้าคนผสมปูนแล้ว
รอรูนะครับ
มามา
หลายแล้ว
ปูนเหลวโหด ไม่เป็นไรเรามีวิธีแก้แล้ว ให้ไปล้างมือนะมันกัดมือ ให้มันกัดไปเลยพี่แอน
เชื่อไหมหนูทำอย่างนี้
ก็เริ่มแล้วนะครับ โครงการใหม่ลุงพลเริ่มแล้วต่อ มุกมาอีกนะครับ ด้านหน้าสวยเลยนะครับ ต่อมาอีกแล้วก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นอีกนะครับ พอต่อออกมาแล้วตรงนี้น่าจะ มีการเทพื้นอีกเนาะ
มันบ่ค่อยกัดดอก
คาดว่าน่าจะมีการเทพื้นปูนอีก
เอาไปผสมน้ำก่อนเอาไปผสมน้ำก่อนให้มันถึงน้ำก่อน มันบ่ค่อยทำงานดอกปูนเทียม ผสมน้ำเราจะเอาไปคั่นดูๆเขา
มาไม่เป็นไม่เป็น
สอดเบิดแล้ว โอ้ย
ไม่เป็น
โอ้ย
เดี๋ยวไปล้างก่อน
เห็นเห็นหลายคนละได้อันปูนบกัดปูนบกัดนี่ แต่มาแล้วมือสอดเบิดนะ
แต่ถ้าจับหน้าเนี่ยเป็นเรื่อง
ลุงก็ตักทรายออกเนาะ
มันน่าเป็นการเป็นผงมันหมดผงมันก็บ่ทำงานแล้วเนาะ ถึงน้ำแล้วยังทำงาน
โอ้เริ่มดีแล้วช่างพง ช่างพงเริ่มดีแล้วค่ะ เราเริ่มผสมดีแล้ว
ไปใต้จักบาทมันอยู่กันบอกว่า
เอาตัดให้ก่อนโอเคโอเค
โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะ อัปเดตล่าสุดนะครับผม สวยมากๆเลยต่อเทือกออกมาแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
จับบ่บัดนี้